อุย้ยกลิ่นหญ้าหอมนะเอ๊ะฉันได้กลิ่นโรสแมรี่เอ๊ะหรือกลิ่นยูคาลิปตัสนี่คือยูคาลิปตัสอุย้ยกลิ่นยูคาลิปตัสเอ๊ะฉันพูุคนเดียวเหรอ และเดินทางในรอบนี้กับน้องคณะอีกหนึ่งท่านสวัสดีค่ะแนะนำตัวคอปเตอร์ค่ะนี่ห่างกันสิบปีนะสิบรุ่นแต่ว่าไปไปรู้จักกันเรื่องมันยาวเรื่องมันยาวมาก <laughs> ไปรู้จักกันในคลาสล่ามไปเรียนล่ามแล้วก็ชวนมาเที่ยวออสเตรเลียด้วยกันแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่เมลเบิร์นนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องแตงค่ะแล้วก็ไม่เคยมาเที่ยวฟาร์มไม่เคยเลยชวนมาด้วยกันชวนมาด้วยกันคำถามแรกกันคิวที่ไหนคตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนี่คือเจ้าของฟาร์มนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอิงกริดคุณอกรคุณโรเบิร์ตนะคะ What are we going to do here? นะอย g กร s ้ e e s o e s o ดู Look at some sunflowers, mm -hmm. some bees. Try and find some platypus, wombats, platypus. kangaroos, mm. but mostly cows. Okay. <laughs> Let's go. And blue sky. Yeah. Oh. you <laughs> <laughs> มาแล้ว t h a e coming อุย้ยวิ่งเร็วด้วยอ่ะฉันกลัวโอ๊ยฉันหลบกลอ่องโหเต็มเลยอ่ะ เธอเข้าใจแล้วทำไมพ่อซิมบ้าถึงตายแอบน่ากลัวอยู่นะเวลาเขาหันมามองเราค่ะทานข้าวแล้วครับคนนั้นเขาจ้องเราเห็นไหม So, so they when they stop and like they stop and stare at me so. It means something so or it just go, strange person. Who's ah. that? So these big holes here are from wombats. Wombats? Yeah. They're so in here. Lots of wombats here. So you need room neo. Are you doing, Katie? Katie. <laughs> hey? Her name is Katie that car. <laughs> Do you, you have a name for you? No, yeah. just for some. Oh. <laughs> so how, <laughs> how can you tell? Um, her eye markings, her colour, just her face. Now, she looks like you recognise a person. If nice. they're all black, it's harder. Okay. If they are coloured, it's very easy. Okay. To them we want our animals to be very very healthy so that the meat is very nutritious. I see. And then, for the humans to eat it because it's very, very healthy for them. It, it doesn't look like farming in what I have. Too much Farm is what I call factory farming. Uh, but this is like nature. This is how it should be. Uh -huh. so we plant a lot of trees and a lot of plants yeah. for insects and birds and things like that to make it as healthy as and, we possibly can. And it's better for them. Right. Much for better. Much better. Yeah. better. Yeah. If you have healthy soil and healthy animals, then the humans are better. It's amazing how you like yeah. you can remember, remember all, of <laughs> all of them. They all have personalities. Ooh. There's a boss person, there's a bully. There's a bully. <laughs> there are bullies. There are bullies with cows. which one which one is the bully แล้วเรามาแบบทัศนศึกษาแบบชีวิตนี้รู้จักคาว่าแพรทิพ huh. ุสเนี่ยแพรทิพุสที่เคยได้ยินอยู่ในหนังสือเพิ่งจะรู้ว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันอยู่ตรงในน้ำตรงนี้นี่ไงเออลูกเต่าของวอมแบ ใช่ l i k า t h i าลำไส้มันอะลำไส้มันทำให้มันขับถ่ายออกมาเป็นลูกเต่าแบบนี้จริงเหรอใช่ไหนถอยซิถอยจะออกด้านไหนล่ะสูงหรือต่ำอ้าวรู้เลยขนคอนขนคอน there so they might be platypus holes platypus mm. they, they tend to be sort of at the water edge and they come out of the water and into their holes i have never seen platypus then it's such a privilege to see them ฉันช,ชอบอะไรรู้ป่ะเขาพาเดินเข้ามาในทุ่งแล้วก็เหยียบหญ้าแบบเหยียบแบบมั่นใจมาแบบฝับฉับฉับเดินเข้ามาแล้วฉันก็แบบคิดในใจไม่ไมีงูเหรอวะแต่แบบไม่กล้าถามเลยกลัวแบบว่าดูแบบสักพักหนึ่งเขาบอกว่าระวังนะมีงูก็เห็นเยียบมั่นใจเราก็เลยเราก็เลยมั่นตาม <c oughs> ดังนั้นก็ระวังงูเยอะเหรอคะอมีงูไหม เราคิดว่าเราจะเป t ี e ยนไปใช้สัต a ์สีแดงเพราะว่าพวกมันจะรับความร้อนได้ดีกว่าักดา เราคุยงานกับสานทูตออสที่ประเทศไทยเขาถามว่าเออพี่ฟายอยากไปดูอะไรที่ออสไม่เคยไปออสไกลบ้านไม่เคยไปออสเรา,าเออใช่ไม่เคยไปยซึ่งไปมาทัวแล้วอะใช่ไม่เคยมาอสอสเรเลพงนึกได้แล้วเ็าบอกว่าก็อยากไปดูอะไรที่มันแบบ<อ>ที่คนไทยรู้จกักแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่ก็เลยพูดไปว่าเนื้ออสค่ะแต่ดูเนื้ออสว้าวเนื้ออสจริงเป็นเป็นงนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่สันทูตเตรียมมาให้เราคือติดต่อระสางาน กับคุณคุณโรเบิร์ตคุณอิงริดแล้วมันแบบใครที่ถามว่าจะมาเที่ยวยังไงคะที่ฟาร์มนี้ไม่ได้นะคะคือ <c oughs> <c oughs> แม้แต่ชื่อฟาร์มอะ่ะยังไม่มียังไม่มีเลยอันนี้คือสระบุรีทางไปโคราชอันนี้ต้องขอบคุณทางสารทูออตออสด้วยนะคะที่แบบจัดให้จัดให้ ปกติอะรู้จักเนื้อวัวก็คือที่ตลาดแล้วใช่ไหมใช่มันโจ๊กก็มีหลายสายพันธุ์แบ่งไปแต่ว่าตัวแบล็กแองกัสจะเป็นที่นิยมอย่างอันนี้นอย่างอันนี้นคือคือแองกัสใช่สีดำตัวสีดำตัวสีดำเป็นแองกัสวัวที่นี่มันมีสองอย่างก็เป็นเกรนฟีดกับกราสฟีดเลี้ยงแบบ ทัานจะพืชกับเลี้ยงแบบยา,ยาซึ่งอันนี้ที่เรามาดูอ่ะอเป็นกราสฟีดเท่านั้น,น,นเขาเชื่อเรื่องแบบให้มันอยู่กับธรรมชาติที่สุดนี่อยากให้ดูตรงนี้มองลงไปก็จะเห็นจริงจอจริงจอจริงจ นี่นี่ว่ามันจะอยู่แบบเป็นที่ของมันก็คืออยู่ทั่วไปเลยเหรอเขาอยู่ทั่วไปตามถนนอะไรอย่างนี้ค่ะว้ถนนก็มีถนนก็มีมันจะมีายเหมือนเมืองไทยอ่ะจะายแบบอย่าเห็นไปให้ระวังสุนัขให้ระวังวัวอะไรอย่างนี้เวลาเราขับรถต่างจังหวัดใช่ไหมที่นี่ก็จะเป็นระวังจิงโจ้เป็นรูปจิงโจ้ให้ระวังแล้วจิงโจ้ที่นี่มีนี่มามีซีดีติดหางมาไม่มีเหมือนช้าเมืองไทยอ่ะที่แบบต้องมีซีดีติดนะจะได้ไม่ต้องแบบระวังเวลาขับรถเนาะ So this is what the um, the cows will eat, but also for the birds, bees, insects, butterflies. All for more diversity. They eat the seeds, or they eat the seeds. The wild birds will come and eat the seeds. There's a turnip. Turn Mhm. Mm Radishes. Yeah, radish, r i Radish. e a And that's what we're trying to do. See how this has got nice long root structures that are pushing the roots down into the ground to break the soil up. Thank you. การปลูกพือทุกอย่างคือปลูกเพื่อให้วัวกินแล้ววัวจะได้กินครบสารอาหารทุกอย่าง Thank you so much. Oh, it's a pleasure. Thank you for yeah, coming and seeing us. Thank you so much. Yeah. This is different to what I imagined when it's you say it yeah. A you know, pleasant surprise. Yeah, a pleasant surprise. <laughs> Our bit. pleasure. Yeah. Mm, thank and you all for coming. So now when yeah. Thai people uh, see again the mm. it's like Australian beef, mm -hmm. they would it. yeah, it's good yeah. stuff. Yeah. yeah. Mm. <laughs> <laughs> กลับจากฟาร์มอันนี้เข้าสู่เมืองแล้วนะคะพรงนีมันคือส่วนไหนของเมลเบิร์นเป็น CB d ดีของเมลเบิร์นเลยเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นแพริดเอนต์ว่าเรามาตรงนี้ลักษณะเป็นดูนะคะเหมือนโรงจอดรถใช่ปะมันเป็นร้านอาหารมันเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารที่ยาย้องตงเป็นเจ้าของนี่คือร้านซอยสำแปาค่ะ <laughs> วัสดีค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นโรงจอดรถจริงๆตอนแรกฉันได้ยินฉันก็แบบทำไมมาเปิดโรงในโรงรถมันเปิดได้จริงเหรอเขาให้เขาให้เขาให้เปิดได้เขาให้เปิดเขาให้เปิดเขาให้ได้อันนี้ไม่ได้ลักลอบนะไม่ได้ไม่ได้ลัจริงจริงถต้องเปิดจริงถูกกฎหมายนี่ถึงแล้วนะคะกหมายนี่นะคะตอนนี้สี่โมงกว่าสี่โมงกว่าร้านเปิดห้าโมงว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีก็ตอนนี้ก็จะเป็นน้องๆกบบรังเซตเซตอัพนี่นะครับว้าว นี่คือสภาพก่อนเปิดร้านสภาพก่อนเปิดร้านค่ะน้องๆก็กำลังเซตอัพร้านกันสวัสดีค่ะอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกสแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มมีคนมาลูกค้ามาคนจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเขาจะมารอแล้วค่ะส่วนที่มันเก๋มากคือส่วนนี้เราเรียกส่วนนี้ว่าโรลเลอร์โดรได้มาตอนหลังโควิดส่วนนี้เราขยายจริงๆมันคือโรงจอดรถถูกไหมใช่แล้วมองสภาพไปฉันถามเลยว่าอันเนี้ยออสเตรเลียปะ เหมือนสักที่แบบอาถามว่าอันเนี้ยอยู่ที่ไหนแล้วเ็าบอกเออสักที่เนี่ยแบบราชเทวีอะเยาวราชริมถนนสักที่หนึ่งอ่ะมันดูไม่ออกเลยว่าอันเนี้ยสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยคือเมลเบิร์นทางหน้านี้สามีคุณแตงนะคะพี่ท็อปสวัสดีค่ะสวัสดีครับี่เราเคยเจอกันแล้วทำไมพี่ท็อปให้ชื่อร้านซอยสามแปด เพราะฟองเป็นสตรีทฟู้ดครับซอยสาซอยสุขุมวิทสาเคยมีสตรีทฟู้ดทั้งถนนเคยไปกินที่นั่นมาเราก็เลยตั้งชื่อว่าซอยสามสิบบาทตักธรว่าสุขุมวิทออกใช่มันจะยาวเกินแล้วร้านข้างหลังเรียกอะไรครับซอยเตอร์ทีเอซอยเตอร์ทีเอทใณขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เราชิงเข้ามากินก่อน พราะว่าถ้าเกิดอีกแคตหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มคนเยอะมากออคนเยอะมากแบบไม่อยากรบกวนล,ลูกค้ามากนะคะก็เลยรีบชิงเข้ามากินช่วงเวลานี้ก่อนเที่ยงกับเย็นมันไม่เหมือนกันเที่ยงเป็น,ปนกว๋วยเตี๋ยวแต่เย็นจะเป็นสายแบบส้มตำส้มตำหมูกร,ร,ระทะน้ำตกใได้แต่เนื่องจากช่วงเช้าของวันนี้เราไปเยี่ยมฟาร์มบัวมาแล้ววันนี้เราก็เลยจะรับประทานเสือร้องไห้คะคเราไปดูมาแล้วเนอะว่า ออสเยนบีฟม,มันมัมนมันเป็นยังไงมันมาจากฟาร์มแบบไหนอันนี้ก็เราก็ใช้ตัวแองกัสเหมือนกันใช่ครับไรแองกัสไรแอนกัสโอ้ที่เราเห็นเราเห็นตัวเป็นเมื่อเช้าเราเห็นเป็นตัวแล้วเราได้เห็นเป็นเป็นจานด้วยกินแล้วร้องไห้เลยเอาว่าอะไรอ่ะสงสารตัวเมื่อเช้าแล้วพอเราเรียกภาษาอังกฤษเสือร้องไห้เราเรียกว่าอะไรครับไรทเกอร์ในเมนูเขาเรียกไทเกอร์ขอดู ซึ่ฝรั่งเวลามาอ่านเมนูฝรั่งคิดว่ามันคืออะไรมันก็เขาก็ชี้กันแล้วเขาถามไหมว่า Flying Tiger คืออะไรเราเลยต้องวงเล็บไว้อ๋อก็เลยวงเล็บว่า Black Angus Beef ไม่ไงเขาจะนึกว่าเราสั่งเนื้อเสือมากินแสดงว่าลูกค้าเป็นส่วนมากเป็นไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นคนไทยคนไทยประมาณไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเหตุผลเพราะว่าเราดังในกลุ่มคนไทยในเมลเบิร์นปะ มากรับนี่แต่คนลักนะในระดับหนึ่งเคยไปโดนด่าอยู่ในกลุ่มนั้นก็เลยเอาชิมก่อนกเกลาเนื้อตุนตุนใช้เวลาตุนประมาณ4-6ชั่วโมงใครเป็นคนตื่นมาตุ๋นพนักงานตุน๋น พูดเหมือนกับว่าเออเราเป็นคนแบบทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยพนักงานเป็นคนตุนพนักงานตุนค่ะอย่างนี้เป็นเนื้ออะไรเป็นอันนี้เรียกอินอร์คอสโตอินอร์คอสโตคืออะไรคะคือเนื้อเนื้อที่อยู่ระหว่างซีโหงเนื้อระหว่างซีหงถ้าไม่เปื่อยบอกนะทำไมอ่ะจะได้วีน พี่ท็อปแล้วย่างอย่างโควิดทำไงอะคะหมายถึงว่าตอนตอนมันต้องลอกดาวร้านบางร้านเขาจะขายเทเอเวของเราไม่มีของเราไม่มีขายอะไรเลยเพราะว่าเรารัฐบาลที่นี่เขาเลียงอ่อก็อยู่ได้เพราะมีเงินแบบเงินช่ชยเงินช่วยช่วยให้เยอะไหมครบให้ให้ทั้งนายจ้างแล้วก็ให้ทั้งลูกจ้างด้วยครับให้ให้เท่าไหร่บอกได้ไหมครับให้ลูกจ้างนี่เดือนหนึ่งก็สามพันเหรียญเดือนละสามพันเนละสพหรียญสางก็อยู่ยูบ้าน จ้างเขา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 จ่ายเพื่อให้อยู่บ้านเพื่อไม่ให้มันแพร่เชื้อใช่แล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อเพิ่มให้ตัวเลขไม่ขึ้นถือว่าช่วยช่วยเยอะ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 อยู่ได้เลยเขาว่าตอนที่เราเปิดร้านเราก็จ่ายภาษีมันก็ต้องเอาส่วนนั้นมาช่วยเหลือเราช่วยแล้วเราก็ไม่ต้องกุ้มเองได้นะในฐานะเจ้าของธุรกิจเนาะแน่นอนขนาดตุนเลยไม่ตุนเองเลยจริงอันไหนอันไหนที่ทำเองบ้างก็เนี้ยค่ะผลขออลูมิเนียมจากมณฑลไทแะ บอกแม่ว่าส่งกุ้งแห้งมาให้หน่อยอะไรอันนี้เรื่องจริงขอชิมเนื้อตุ๋นโดยพนักงานตงพนักงานมีกี่คนพนักงานทั้งหมดเลยโอ้โหสี่สิบคนโอ้โหเยอะมากไม่ได้เข้าพรมันชิบละชิปละก็ตอนเช้าก็เก้าคนตอนเย็นก็สิบหกอ๋อเพราะคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าแล้วก็ตอนกลางวันอ่ะด้วยความมันเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะลูกค้าร้นเบรกอย่างเงี้ยเลาก็ อันนี้ได้เลยพนักงานเก่งมากเบื่อไหมเบื่อถ้าไม่เบื่ออัวิ่งไปในกลัวเลยพนักงานเก่งมากถอร่อยมั้งหรอแต่ถ้าเป็นเมืองไทยอ่ะเขาจะใช้ส่วนไหนนะับขั้วตับขั้วตับอ่าที่นี่ไปบอกขั้วตับแล้วเขาไม่ลงไม่เชิมาอะไรควรทำแปลว่าเขาไม่ทำหรอครับ เสือก่อนจะลงของเราได้ตูวีก่อนมาแล้วครับตัวีทั้งหมัดไว้ก่อนออามาทีฟุกเราจะลงเสือก่อนด้านละสามนาทีรอด้านละสามน,นาทีก่อน,นะคระับเรากลับด้านละสามนาทีานะ ก็จะลงไปอีกรอบนี่ก็สามนาทีเหมือนเดิมเออพอครบสามนาทีแล้วนะครับผมก็จะเอาเสือไปลงต่ออันนี้เราแค่ปีบกเฉยๆอเออพอเวลาออเดอร์เรามาเราก็จะเอาเสือมาลงอีกทีโอเคครับอันนี้เสือที่เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าผิวของมันจะมีความเปินอยู่นิดหน่อยเราจะเลทไว้ห้าถึงสิบนาทีเพื่อให้น้ําในตัวเนื้อมันเข้าไปในเนื้อครับ๋อหอันอ่นเลยก็ไม่ได้หั่นเลยไม่ได้ครับจะต้องเลทเนื้อไว้ก่อนไม่งั้นความจุยตี้มันจะหายไปน้ำในเนื้อจะไหลออกไปครับ๋ยวเรามาลองนี่ก็คือเสือที่เราได้เลทไว้ประมาณ5้าถึงสินาทีน้ามันก็จะไม่ไหลออกมาน้ำจะออกน้อยมากเพราะว่าน้ําเข้าไปในเนื้อหมดแล้วที่ได้เห็นว่า มันยังมีความทวีตี้อยู่ในน<อ>ี้นะครับอันนี้เราก็สามารถพร้พอมอพอกเด<อ>ียขได้เลยนี่ black a n glass เป็นแบบเสือร้องไห้นะครับแต่ว่าอันนี้เคยกินแล้วเลยอยากจวนแนะนำรอบหนึ่ง แล้วรอบที่กินคขาที่แล้วอ่ะคือทําผิดด้วยนะพนักงานพนักงานทขาพนักงานทำพี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลดันมาเวลดันที่เปเว่าดีมากด้วยอ่ะคือเราอร่อยเราบอกอร่อยนะคะไม่ได้ค่ะเราบอกไม่ได้ค่ะอันนี้ถือว่าผิดค่ะอันนี้ถูกอันนี้ถูกอย่างนี้ถูกต้องแล้วสี่ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นมีเดียมแรอันนี้คือมีเดียมแรงใช่ค่ะเป็นไงทำาหทำผิดอร่อยกว่า วินงไปแล้วยังอ้าวน่มมานี่แหละค่ะเนื้อออสทีออสมันเป็นแบบนี้ครับเป็นไงดีมากมันหอมหืสีอ่ะอันนี้เนื้อลายนะ่ครับใช่น้องลายสีอ่ะสีเลิศดแต่เราไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าเป็นเนื้อออสหรือเนื้ออะไรถูกปะบอกว่า อาจจะเป็นโคขุนจากเมืองไทยใครจะเป็นไทยวายดิมไทยวายดิมมันจริงมันมีขายไหมพี่ไม่มีออสไม่ให้เข้าเหรอออสไม่ให้เข้าเพราะเขาถือว่าของดีอยู่ของเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่ทุกอย่างมาที่แบบเขาจะนำเข้าได้แต่โดยปกติอ่ะเยอะกว่านแต่มึงคนกินอยู่แล้วของที่ร้านก็จะได้วีนกูปฉันรู้แล้วว่าใครไปโพสต์ด่าเธอในกลุ่มในเฟซบุ๊กลูกน้องก็ลูกน้องที่นี่แหละใช่ มันจะใครหลับใช้อวตารแจัดไหมได้จัดมากได้เนาะได้เนาะแซ่บมากไม่สวยเน้นเซ็กซี่ไม่สวยเน้นเซ็กซี่เน้นอร่อยอร่อยแล้วแต่คนชอบเนะลิ้นคนมันไม่เหมือนกันเนี่ยเรามีเวลาเท่านี้แหละเพราะหลังจากเนี้ยมองไปตรงนี้นะจะไม่มีที่นั่งและทั้งหมดในฉากนี้นะฮะถ่ายที่ฝั่งทน ช่อะไรพิสูจน์ได้บ้างว่าตรงนี้คือเมลเบิร์นเมลิคิงวเวียนใหญ่อะไรบ้างอ่านนี่หันไปอะไรอย่างเงี้ยกับประเทศไทยปะฉันขอพิสูจน์ด้วยการลอดใต้อันนี้ออกไปถ้าเปิดออกไปแล้วเป็นเมลิคิงก็คือกรุงเทพฝั่งกุค่ะเปิดออกมาคือเมลเบิร์นค่ะลงจอดรถในเมลเบิร์นค่ะ